أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
صدق الله العظيم.
ความหมายตามนัยยะแห่งพระพจนาที่ประกาศมานั้น เป็นการแจ้งให้ผู้ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าทราบด้วยความมั่นใจในพระเมตตาธิคุณของพระองค์ เมื่อประสบเหตุเพศภัย ความทุกข์ยากหรือความเดือดร้อนลำบาก ก็ให้ดำรงอยู่ในขันติธรรมคือความอดทน และการบำเพ็ญนมัสการ คือการละหมาด เพื่อเป็นการปฏิบัติภักดีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกับวิงวอนขอความช่วยเหลือจากพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงอยู่ร่วมและทรงช่วยเหลือผู้ที่มีความอดทน พร้อมกับมีความศรัทธาอย่างแน่วแน่ต่อพระองค์ นอกจากนี้หากมีผู้ใดต้องถูกสังหารระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า ก็ไม่ให้ถือว่าเขาตายไปแล้วเหมือนการตายของบุคคลอื่นๆ หรือในกรณีอื่นๆ เพราะในพระดุลยพินิจแห่งพระผู้เป็นเจ้านั้น ผู้เสียสละเพื่อพระองค์และสัจธรรมของพระองค์ จะดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปตราบนิรันดร แต่มนุษย์ไม่ทราบลึกซึ้งถึงสัจธรรมในข้อนี้โรงเรียนพระดาบสมีหลักสูตรที่นับได้ว่าเป็นระบบการศึกษานอกโรงเรียนตามแนวพระราชดำริ และด้วยพระมหากรุณาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเปิดรับนักเรียนไม่จำกัดเพศ พื้นฐานการศึกษา เชื้อสาย และศาสนา กับได้เปิดรับนักเรียนไทยมุสลิมจากภาคใต้มาโดยตลอด
โรงเรียนพระดาบทเนี่ยเปิดมาปีนี้ปีที่ 32 แล้วนะครับ แล้วก็มีลูกศิษย์พระดาบทเนี่ยที่จบมาเนี่ยมันเป็นมุสลิมไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์เลยของมูลนิธิโรงเรียนพระดาบทนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นหัวหน้าช่างไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาจากทาง ปัตตานีเนี่ยปัจจุบันนี้ก็จบไปแล้วก็ไปทำงานที่ปัตตานีก็ยังปัจจุบันนี้ก็ยังติดต่อกันจบไปเป็น10 ปีแล้วนะครับผม
ได้มีโอกาสได้พบเขาตั้งแต่วันที่เข้ามาสอบสัมภาษณ์คัดเลือกก็มองดูแล้วว่าเป็นภาระเราอย่างยิ่งที่ต้องดูแลเอาใจใส่นักเรียน3คนนี้เป็นพิเศษเพราะมองดูความมุ่งมั่นตั้งใจเขาสูงก็ให้ความรักความใจใส่เทียบพอกันกับนักเรียนอื่นทั่วไปแต่เขารับรู้ว่าเขาพัฒนาตัวเขาเองขึ้น เป็นลำดับมากค่ะ
เป็นความรู้สึกอย่างเดียวกันของศิษย์พระดาบสทุกรุ่น ที่ทราบดีถึงความเปลี่ยนแปลงของชีวิตตนเองในสถาบันแห่งนี้ พร้อมกับความหวังที่เกิดจากที่นี่เช่นเดียวกัน
ที่นี่เป็นมากกว่าโรงเรียนนะครับ เป็นมากกว่า สถานฝึกอบรม เป็นมากกว่า สถานที่ หลายคนคิดนะครับ
ได้ปรับปรุงตัวเองครับ สอนให้ มีความรู้และความสามารถครับ แล้วก็ให้มีความสามัคคีปรองดองกันครับ แล้วก็ได้มีแบ่งเวลาถูกต้องครับ แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ แล้วก็รู้จักตรงต่อเวลาครับ
อยากให้แม่หาที่ที่หนึ่ง ไว้เป็นที่ เพาะปลูกว่าเราจะทำอะไรบ้างฤดูนี้เป็นฤดูอะไร ปลูกผักอะไรบ้าง
ความรู้ความสามารถความใฝ่ฝันและความหวังเหล่านั้น อันไม่เคยมีมาก่อน ได้เกิดมีขึ้นจากสถานที่นี้ โรงเรียนพระดาบส หนึ่งในพระราชดำริอันยิ่งด้วยคุณค่า
รู้สึกปลาบปลื้มใจมาก ที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งเหมือนเป็นลูกของในหลวงครับ พวกเรา มุสลิม มีแค่3คนนี้รู้สึก ปลาบปลื้มมากมากครับ ที่พระองค์ทรงเมตตาพวกเรานะครับ
น้ำคือสายธารหล่อเลี้ยงชีวิต ในบางตำบลบางหมู่บ้านที่พี่น้องอาจจะมีความขัดแย้งกัน แต่ว่าพอมีปัญหาเรื่องน้ำขึ้นมา และด้วยพระบรมราโชบายที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้พี่น้องเหล่านั้นรวมตัวรวมใจกันได้ น้ำก็เลยกลายเป็นสายธารที่เชื่อมสัมพันธ์ ระหว่างพี่น้องประชาชนคนไทยผมคิดว่านี่เป็นพระบรมราโชบายที่ล้ำลึกมาก และที่สำคัญคือเมื่อมีน้ำ ก็เป็นเรื่องของการทำมาหากินที่ชีวิตของผู้คนในหลายตำบลหลายหมู่บ้าน เจริญงอกเงยขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาจนสามารถที่จะดำรงชีพได้โดยไม่ลำบากเหมือนสมัยก่อน ท่านหนึ่งครับที่ เห็นชัดในเรื่องนี้ ทำงานในเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วก็เป็นผู้นำของชุมชนที่ สามารถที่จะนำประชาชนไปสู่เป้าหมายนี้ ก็คือท่านที่ดำเนินการอยู่ที่โครงการอ่างเก็บน้ำไอยาเดะอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่นั่น มีทั้งฝาย มีทั้งโครงการทำนาขั้นบันได ซึ่งหายากมากในประเทศไทยแต่ว่าโดยพระราชดำริเนี่ยสามารถมีขึ้นได้ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากลำบากสักแค่ไหนก็ตาม อยากจะขอฟังเรื่องนี้ครับจากผู้ที่ทำงานใกล้ชิด รับใช้ใกล้เบื้องพระยุคลบาทแล้วก็ดูแลงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่จริงๆครับ เชิญท่านกำนันยาลีมูดอครับ
เขาทำพี่น้องประชาชนเราไม่ว่าไทยพุทธไทยมุสลิม อยู่กันลำบาก ในช่วงนั้น ลำบากมากๆเลยครับ เพราะไม่มีที่ทำกิน ทีนี้ทำพี่น้องชาวไทยมุสลิมและก็ไทยพุทธ ช่วงนั้น ในการ อยู่กันลำบาก นี่ ผมจะ อธิบายว่า ลำบาก ยังไง ที่ทำกิน ไม่มี ฉะนั้นทำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลงไปที่นั้น ให้เปิดโครงการ หน้าคำบันได เปิดโครงการหน้าคำบันได ทีนี้ทาง หน่วยชลประทาน ร่วมกับทางอำเภอกินอำเภอสุขิริน สร้างเครื่อง ไฟอายะเดะ ให้ราษฎร3หมู่บ้านครับหมู่บ้านอาจระหมู่บ้านกะลุบีและก็หมู่บ้านยาเดะ3หมู่บ้าน ทีนี้ สร้าง ไฟ น้ำอายะเดะเสร็จแล้ว ปี2507ส่วนนั้นก็เปิด หน้าคำบันไดอีก เปิดหน้าคำบันไดก็ประมาณ400ไร่ เพื่อพี่น้องประชาชนไม่ว่าไทยพุทธไทยมุสลิมใน อำเภอสุขิริน ช่วงนั้น เสร็จแล้วเปิดหน้าธรรมดาแล้วก็ตะแบนให้ทั้งพี่น้องชาวไทย มุสลิมและก็ไทยพุทธ ครอบครัวละ5 ไร่ แบนที่หน้าธรรมดา ทีนี้ ท่านส่วนนั้น ในการ สีเขาก็ลำบาก ทั้งผมเองก็ ขออนุเคราะห์จาก ท่าน สมเด็จประเทศ ขอถวายโรงสีขนาดเล็กเมื่อปี 2550 ได้มาแล้ว โรงสีที่นี้ทำทาง พี่น้องชาวไทย มุสลิมและก็ไทยพุทธก็ยินดี ในการทำนา ได้ใช้ นะครับ ทีนี้ทำในการอยู่ในหมู่บ้าน ในตำบล ก็คือ เดี๋ยวนี้ คือลำบาก ในสร้างจังหวัดชายแดนภาคใต้เล่า คือลำบาก อยู่ปัญหาอยู่ กลัว ไม่ว่าไทยพุทธ ไทยมุสลิม อยู่กันกลัว เพราะว่ามันไม่เข้าใจในการดูในการอยู่